ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ชม ที่อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่สวยงามมากของ อำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนคร เป็นที่สวยงามมากนะครับ เป็นที่รับประทานอาหาร ที่เที่ยวที่นั่งพักผ่อนถ่ายรูป โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับว่า สถานที่นั้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีชื่อว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามผมไปชมเลยนะครับ
ครับในส่วนที่เราเข้ามาด้านในนั้นนะครับ ก็จะเห็น เป็นที่นั่งนะครับ ทางด้านซ้ายมือ ก็เป็นที่นั่งอีกที่หนึ่งทางด้านขวามือก็เป็นที่นั่ง โล่งนะครับ ตรงกลางนี้เป็น ที่มี หลังคานะครับ แล้วก็มีห้อง ที่แสดงดนตรีนะครับ บริเวณ ที่เป็นที่นั่งทานอาหารนั้นนะครับ เป็นที่โล่งนะครับยิ่ง ในช่วงนี้ แดดกำลัง อาจจะ รับขอบฟ้าไปนะครับ ผมพาเข้ามาด้านในนะครับ เป็น บริเวณที่นั่งทานอาหารนะครับ เดินผ่านเข้ามาด้านในก็จะเห็น อาคารนะครับ ที่ เป็นอาคารไม้เป็นซุ้มนะครับ ที่เป็นหลังคาแบบสังกะสี เก่านะครับ เป็นสังกะสีเก่าที่เป็นสีสนิมนะครับ คล้ายๆกับ อิฐมอนนะครับ ว่านั้นถ้าเรามองจากด้านนอกนะครับ เข้ามาด้านใน มันจะสวยงามนะครับ ดูเหมือนกับว่า เป็น หลังคา ที่เก่าแก่นะครับ ทรงคุณค่า พันนาบุรีนี้นะครับ เป็นเมืองลักษณะที่เป็นเมืองแห่งจินตนาการนะครับ สร้าง ได้อลังการสวยงามมากครับ เข้ามาด้านในนั้น มีซุ้มหลายๆซุ้มนะครับ ที่ให้เราได้นั่ง ตรงบริเวณนี้ก็มีซุ้มหลายซุ้มนะครับ ที่ให้เราได้เลือก นั่งรับประทานอาหารนะครับ มอง มาไกลๆนั้นจะเห็นความสวยงาม โอ้ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในการสร้าง ตรงบริเวณที่เป็นสวน ที่มีปลูกดอกไม้ที่เข้ามาด้านในนั้นนะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ มีทางเดินที่เป็น ร่มนะครับ ตรงบริเวณ ตรงกลางนั้นนะครับ เขาก็เตรียมจัดงานนะครับ ทางเดินนั้น ถ่ายภาพชมความสวยงามนี่โอ้โห เพลินเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับที่ ได้เดินทางมาเที่ยวที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนคร พันนาบุรีนั้น จะอยู่ ติดถนนนะครับ ถนนนิตโย เส้นทาง สว่างแดนดินไป สกลนครนะครับ พันนาบุรีนั้นจะอยู่ทางด้าน ขวามือนะครับ ถ้าเกิดว่า มาทาง จังหวัดสกลนครนะครับ ที่จะไปสว่างแดนดินนั้นพันนาบุรีนั้นจะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ส่วนตรงบริเวณตรงนี้นะครับเป็น บริเวณสระน้ำมรกตนะครับ จะมีที่นั่งทาน กาแฟ มี ร้านค้านะครับ ร้านนวด นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวแล้ว เมื่อยนะครับ อยากจะพักผ่อน ก็มีบริการ นวดเพื่อสุขภาพนะครับ หรือว่าจะนั่งทาน กาแฟนะครับ เครื่องดื่ม ก็มีไว้บริการนะครับ บรรยากาศดีมาก ยิ่งตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ใกล้ที่จะตกดินแล้วนะครับ ทางร้านพันนาบุรีนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดไฟตอนนี้เปิดไฟแล้วนะครับ เราก็จะมองเห็น แสงไฟนะครับ ที่ประดับ อยู่กับ ซุ้มต่างๆนะครับ เป็นบริเวณ ที่สวยงามงดงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แห่งใหม่นะครับของจังหวัดสกลนคร ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเดินทางแวะเวียนผ่านเข้ามาไม่ว่าจะนั่งทานอาหารนะครับ ทานกาแฟหรือเบเกอรี่นะครับ อาหารก็มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้าน อาหาร ญี่ปุ่นนะครับ อาหาร จีน มีมากมายหลากหลายนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องเข้ามา ทานแล้วก็เลือกรับประทานเองเลยนะครับ ครับผมก็เดินเพลินเลยนะครับ ได้ นำความสวยงามนะครับมาให้ ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมแล้วก็ เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับที่ท่องเที่ยวของอำเภอ สว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนคร ตรงนี้ก็เป็น มุมอีกมุมหนึ่งครับที่สวยงามถ่ายภาพ ผมว่าระยะเวลา ในการ เข้ามาชมถ่ายภาพนั้นมันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ยิ่งช่วงเย็นๆเนี้ย เดินถ่ายภาพยังไม่ทันไรนะครับ มันก็จะค่ำแล้ว ผมก็ต้องรีบเก็บภาพความสวยงาม หลายๆส่วนนะครับ บางส่วนก็ อาจจะไม่ทั่วถึงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ตอนนี้ ทาง พันนาบุรีนะครับ เขาก็ได้เปิด ไฟ ให้เราได้ชมความสวยงามนะครับ เปรียบเทียบกันในช่วงกลางวันนะครับ กับช่วงในตอนพลบค่ำนั้นก็เป็น วิวที่สวยงามอีกวิวหนึ่งนะครับ ที่พันนาบุรี อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ มีหลากหลาย ให้เราได้ชมเพลินเลยนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ ด้านในนั้นนะครับ ผมว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาแวะเวียนเที่ยวชมนั้นผม รับรองเลยนะครับว่าความสวยงามและความประทับใจนั้น มีมากมาย มีมุมถ่ายภาพให้เราได้เก็บความสวยงาม ของเมืองพันนาบุรีนี้นะครับ มาได้ ทุกจุดเลยนะครับที่ อยู่ด้านในนั้นนะครับ วันนี้ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับที่ได้มา เยี่ยมบ้านตัวเองนะครับ ก็ได้พา ญาติๆนะครับได้มานั่งทานอาหาร ชิมรสชาติอาหารนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับของเมืองพันนาบุรีนะครับ เข้าไปด้านในนั้นเป็นบริเวณที่จอดรถ ติดถนนนิตโยเลยนะครับ ถนนนิตโยอำเภอสว่างแดนดิน เส้นทางที่จะไปสกลนครนะครับ
ครับผู้ชมครับเป็นไงมั่งครับที่เที่ยวที่ทานอาหารนะครับ เป็นที่พักผ่อนด้วยที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับถ้าเกิดว่าผ่านเส้นนี้มานะครับจากสกล ผ่าน ไปที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ พันนาบุรีจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับหรือว่าจากสว่างแดนดินจะไปสกลนครพันนาบุรีนั้นจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับถ้าเกิดว่าผ่านเส้นนี้นะครับก็อยากจะเข้ามาทานอาหารหรือว่ามาถ่ายภาพ สวยๆชมบรรยากาศ ก็อย่าลืมแวะมา เที่ยวชมพันนาบุรีนะครับขอบคุณนะครับที่ตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ